สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่องของ พี่ชาติธนวิทย์นะครับ ชาติไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูด ในหัวข้อของที่เราเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเรื่องของ ประธานสภา มวยไทย ลาวนะครับ อันนี้ก็ มีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ตามนี้ผมติดตามข่าวมาจากหลายๆช่องนะครับ ซีคอมเมนต์หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จริงๆก็เศร้าใจแทนพี่น้อง ประชาชนคนลาวเนาะที่ทำให้เขาเรียกว่าคนคนหนึ่ง พูด โดยที่ไม่ได้คิดนะครับ ทำให้กระทบต่อประชาชนนะครับ ก็ในกรณีของประธานสภา มวยลาวนะครับเอามาพูดว่า คือออกมาพูดแบบเข้าข้างกัมพูชาชัดเจนในเรื่องของกุนขแมร์นะครับ อันนี้ก็ ผมก็สงสารนะครับ สงสารคนลาวนะครับ อันนี้ก็ประชาชนคนลาวนะครับ ซึ่ง ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ ได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ เพราะ คนไทยเวลาทำอะไรแล้ว ถึงจะทะเลาะกันในบ้านในเมืองครับคนไทย แต่สุดท้ายแล้วถ้าสู้กับคนนอกประเทศเนี่ยบอกได้เลยว่า คนไทยร่วมมือร่วมใจ สู้ แน่นอนครับ บอกได้เลยครับ โดยเฉพาะนายจ้างคนไทยเหมือนกันนะครับ เพราะประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยนะครับอำนาจรัฐไม่สามารถที่จะไป สั่งบริษัทเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ บอกว่าห้ามไล่พนักงานหรือลูกจ้างของต่างชาติประเทศลาวกัมพูชาออก ซึ่งต่างจากระบบสังคมนิยมอะไรพวกนี้นะครับ ผู้กำหนดการจะจ้างหรือไม่จ้างครับในประเทศไทยนะครับ ก็คือ เอกชนครับคือเจ้าของธุรกิจคือนายจ้างพูดง่ายๆครับ ก็เลยแบบสงสารนะครับ ก็คือประชาชนคนลาวนะครับ ปกติก็ค่าเงินกีบเนี่ยก็แทบจะไม่มีค่าอยู่แล้ว จะล่มสลายอยู่แล้วนะครับทำไมคนลาวถึงมาทำงานที่เมืองไทยเนี่ย เพราะเขามองว่า 1 คนไทยใจดี 2 ก็คือ เงินเดือนรายได้เยอะครับ พอเยอะเสร็จแล้วมันก็สามารถที่จะส่งกลับหรือนำกลับจุนเจือนะครับ ให้กับ พ่อกับแม่คือครอบครัวของตัวเอง เพราะคนลาวหรือภาษาพูดก็ไม่ต้องไปเรียนอะไรเลยครับ ก็สื่อสารกันรู้เรื่องครับ แต่ทีนี้ ประธานสภามวยลาวมาพูดอย่างนั้นนะมันทำให้ โอ้โหคือสงสารนะครับ ที่มีชนชั้นปกครองผมสงสารประเทศลาวครับ ที่มีชนชั้นปกครองครับ ที่ ไร้ความคิดนะครับ ไร้จรรยาบรรณ ไร้การวิเคราะห์นะครับ จะมาพูดอะไรหรือจะเข้าข้างใครนะครับ ก็จริงๆก็การที่เราจะมาพูดต่อสาธารณที่สาธารณะหรือสาธารณชนนะครับ เราควรที่จะวิเคราะห์ ผลได้ผลเสียผลดีก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นนะ คุณจะเดือดร้อนนะครับ ประชาชนคุณจะเดือดร้อน เพราะประชาชนคุณเดือดร้อน เขาก็จะโจมตีกับคุณครับ เพราะอย่าลืมว่าแรงงานลาว นักมวยลาวนะครับ ที่มาต่อยมวยประเทศไทยค่าตัวเยอะนะครับ ถ้าคนไหนที่มีฝีมือที่อยู่กับค่ายมวยตามจังหวัดต่างๆ ตามภาคอีสานหรือตามภาคกลางกรุงเทพอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่คุณพูดไม่คิดครับ มันกระทบต่อประชาชนนะครับ จริงๆ อ่ะ ผมก็ไม่อยากจะ เขาเรียกว่าพูด ลึกลงไปนะครับ ประเทศลาวจริงๆอ่ะ ประเทศก็ไม่ได้ใหญ่มากประชากรไม่ถึง 10 ล้านคนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทำไมชนชั้นปกครองอ่ะไม่สามารถที่จะนำพาประเทศของตัวเอง หรือนำพาประชาชนให้ มีกินฮะอยู่ดีมีสุขนะครับ มี ค่าเงินกีบที่แข็งแรงนะครับ อะไรพวกนี้ นะครับ ผมดูจากข่าวหลายๆ ช่องก็พบว่า ประเทศลาวตอนนี้มีทรัพยากรเยอะมากนะครับ ธรรมชาติต่างๆ แต่คุณถูก ยึดโดยประเทศจีนและก็เวียดนามนะครับ อันนี้บอกได้เลยครับ ถ้าพี่น้องประชาชนคนลาวคุณยังนิ่งเฉยครับ ประชาชนรุ่นใหม่ Gen X Gen Y เนี่ย Gen Y แล้วก็ Gen Z ที่ถ้าไม่มาต่อต้านหรือไม่ลุกขึ้นมาพูดคุยอะไรหรือ feedback ทำ feedback ให้กับชนชั้นปกครองของประเทศคุณมันจะลำบากครับ นะครับ บอกเลยก็สงสารที่มีผู้นำแล้ว คิดเขาเรียกว่าผลกระทบผลได้ผลเสียกับประเทศ คุณไปพูดกับประเทศคนอื่นเขาอะ เข้าข้างชัดเจนที่คุณมาพูดนะว่าต้นตำรับนู่นนี่นั่นนะครับ ผมไปดูเว็บไซต์นะครับ หลายๆเว็บไซต์ที่คุณบอกว่าคุณเคยปลอม ของสภามวยโอลิมปิกไทยด้วยซ้ำนะครับ IFMA อะไรพวกนี้เว็บไซต์ของคุณก็ปลอมนะครับ นายกสมาคมมวยลาวปลอมด้วยซ้ำไปตั้งเพจตั้งเว็บไซต์ปลอมด้วยซ้ำอ้างอิงว่าเป็นนายกสมาคมของประเทศไทยนะครับโอ้โห ผมในนามที่เป็นคนไทยผมก็รู้สึกว่าโอ้โห คุณนี่ทำขนาดนี้เลย แค่กัมพูชาเคลมเนี่ยก็ปวดหัวอยู่แล้วนะครับ มาเจอชนชั้น ปกครองของคนลาวเอง ไร้ความคิดอีก มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า คุณก็ คือคิดได้แค่นี้เองเหรอ ทำไมชนชั้นปกครองคนลาวไม่คิดที่จะพัฒนาทำให้บ้านเมืองเจริญ แล้วก็ทำให้ประชาชนของตัวเองอะนะครับ มีกินมีเงินเดือน จบปริญญาตรีมาแล้วมีเงินเดือนที่สูงเหมือนกับคนไทยนะครับ เราพัฒนาแข่งกันพัฒนาไม่ต้องบอกว่าแหล่งที่มาอะไรมาจากไหนนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆมาจากจีนหรืออินเดียครับเรารับมรดกเต็มๆมาในทางวัฒนธรรมนะครับแต่ไทยมารักษาไว้แล้วก็คงอยู่แล้วก็พัฒนามันเลยทำให้ประเทศไทยเจริญครับเราก็ส่งคนไปเรียนต่างประเทศ เพื่อที่จะศึกษาว่าฝรั่งหรือยุโรปเขาเรียนเขาทำอะไรคิดยังไงทำให้ประเทศพัฒนาทุกวันนี้ไทยไม่ได้เป็นหนี้ใครครับ โอ้แค่เจ้าสัวคนไทยคน ยูทูบเบอร์ไทยน่าจะรู้ว่าอภิมหาเศรษฐีคนไทยกี่แสนล้านครับความร่ำรวยนะครับมันเลยทำให้ และก็ธุรกิจหลายๆธุรกิจเช่นการทำถนนหนทางไทยไม่ได้พึ่งต่างชาติครับบริษัทอิตาเลียนหรือบริษัทอะไรนะครับช.การช่างอะไรพวกนี้มันเป็นของบริษัทคนไทยซึ่งเราก็ทำเองถนน นะครับบนดินใต้ดินลอยฟ้าประเทศไทยก็ทำเองไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าบางทีตอนนี้ก็กำลังพัฒนานะครับพัฒนารถไฟฟ้ารถยนต์รถอะไรประเทศไทยก็มีโรงงานมีบริษัทของตัวเองเยอะแยะไปหมดนะครับ คนไทยก็ไม่ได้เก่งดังเดิมแต่คนไทยเรียนรู้ที่จะพัฒนาอันนี้ก็พูดไปถึง ฝั่งประเทศลาวนะครับถ้าพวกคุณยังนิ่งเฉยนะครับชนชั้น ของ ผู้นำคุณแค่คิดได้แค่นี้ทั้งที่ประเทศลาวมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากเพราะเป็นภูเขาหินปูนแล้วก็มีปูป่าไม้ยังเขียวมากนะครับบอกได้เลยจริงๆแล้วคุณมีสมอง ชนชั้นปกครอง คุณใช้ทรัพยากรตรงนั้นขายส่งออกนะครับส่งออก นำเข้าน้อยๆแต่ส่งออกเยอะๆมันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อหรือการถ่วงดุลของเศรษฐกิจของตัวเองของประเทศตัวเอง จะทำให้ต่างประเทศก็ต้องง้อเรานะครับไม่ใช่ถูกเขายึดนะครับ ตอนนี้จีนหรือ กัมพูชายึด เวียดนามครับยึดคุณจะแบบ เยอะพอสมควรนะครับก็อยากจะฝาก นะครับไปถึง พี่น้องชาวลาวนะครับถ้าคุณยังนิ่งเฉยนะครับเด็กยุคใหม่ เด็กยุคใหม่นักศึกษายุคใหม่หรือนักเรียนยุคใหม่ควรที่จะรู้ประเทศของคุณนะครับผู้นำเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ที่ออกมาพูดนี่ก็เพื่อให้กำลังใจนะครับพี่น้องคนลาวนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากว่า เวลาคุณจะพูดหรืออะไรพวกนี้ให้ถ้า เราอยู่ประเทศไหนเราก็ควรเคารพกฎกติกาหรือให้เกียรตินะครับประเทศนั้นๆนะครับอย่าไปใส่ร้ายกันเลยครับถ้าคุณใส่ร้ายแล้วคุณจะถูกเพ่งเล็งแล้วก็อย่างที่บอก กัมพูชาก็เห็นแล้ว คุณก็จะโดนปลดโดย ถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่มีเหตุผลเหตุผลก็คือนั่นแหละ นะครับ มันชัดเจนว่าคุณก็มาบอกว่าใครเป็นต้นตำรับนู่นนี่นั่นนะครับคลิปนี้ก็ ฝากนะครับ พี่น้องนะครับคนลาวหรือคนไทยนะครับคนลาวนะครับก็ มองย้อนไปดูครับว่าผู้นำของคุณเป็นยังไงนะครับ ไม่เหมือนคนไทยครับสู้กันแทบตายในวงเขาเรียกว่าการเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายถ้าผลประโยชน์ของชาตินะบอกกันเลยคนไทยยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ